ดูง่าย TFR จุดตายมันอยู่นี่เลย ใช่เว้ยเพราะส่วนใหญ่ TFR หูตรงเนี้ยมันจะต้องผุ ตัว C เนี่ย ตรงเนี้ยเรียกตัว C นะ ตัว C ต้องคมชัด นะ ไม่มีปูดไม่มีโป๊ะนะ ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นมันไม่คมแบบนี้ อันนี้คมชัด ผมชอบตรงเนี้ยแหละ ที่ซื้อรถคันนี้ สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู รถราคารถกระบะราคามอไซค์นะครับ เหมือนเดิมตาม step เรานะอย่างงี้มันมีที่มาที่ไปรถคันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันอะไร เมื่อวานวันอังคารนะ
วันพุธที่16
วันพุธเว้ยเมื่อวานวันพุธที่16วันหวยออกนะ พอดีพี่คนที่เขาขายให้ผมเนี่ย นะรถคันนี้เขามาดูรถผมเขาจะซื้อมอเตอร์ไซค์ผม แต่ว่ามาแล้วเขาไม่ถูกใจมอเตอร์ไซค์นะแต่ตัวเขาเองก็ขายรถ ตัวเขาเองก็เป็นคนขายรถนะ ก็ พูดง่ายๆ เขาขับ TFR มาผมก็มอง รถมันก็ เขาก็ให้ไปดูรถเขาอะประมาณนั้นนะว่าอย่างเงี้ยซื้อเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละผมก็ไปดูนะ ก็เห็นรถมันก็พอใช้ได้ถ้าคนเข้าไร่เข้าสวนนะราคามอไซค์ราคาหลักหมื่นเนี่ย ก็เห็นมันมีแววอ่ะพอได้ นะเลยเข้าไปดูมันเป็นอย่างนี้นะเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้เขาจะมาซื้อรถผม แต่ผมกลับไปซื้อรถเขา ป่าเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันนั้นนะ เป็นยังไงสภาพยังไงราคาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าไป มอไซค์ก็เยอะอยู่นะครับช่วงนี้ เมื่อวานก็เข้ามาอีก3 คัน เนี่ยตอนแรกเขามาดูรถคันนี้ นะรถคันนี้เพื่อนผมฝากขายไว้ 3,900 นะคลิก Honda Click นะ 3,900 เครื่องติดนะแต่ว่ามันเร่งไม่ได้ผมไม่รู้มันเป็นอะไรผมก็ขายให้เพื่อนไปตามนั้นแหละนะตามสภาพอ่ะ ก็ ติดแต่เร่งไม่ได้ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะในFacebook Nano K ยุทธคา Facebook Nano K เฉยถ้าเป็น Facebook นะ Nano K แต่ถ้าเป็น YouTube ก็ ยุทธคา Nano K นะก็ทักมาได้นะครับ 3,500 เอาไปซ่อมเอา นะมีแต่เล่มนะโอนไม่ได้นะคุยก่อนนะมาพอเขามาดูคันนี้ปุ๊บ ก็คงไม่ถูกใจเขาเพราะรถมันจอดนานรถจอดประมาณ2 ปี นะมันก็ไม่ค่อยสวยอะพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยสวยแต่คนหาใช้งานล้มถูกแล้ว 3,000 กว่าบาท เอาไปทำสักพันกว่าผมว่ามันก็น่าจะจบนะก็ถูกกว่าจักรยานแล้ว นะ เนี่ย ไปเราไปดูรถคันนู้นกันนะตัวนี้ก็เป็น TFR นะ ตัวแรกเครื่อง 87 นะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเพราะดูแล้วจากรูปร่างมันเนี่ย แผลมันเยอะ สีมันแตก เห็นไหม เนี่ย สีมันแตก มีสีแตก มีอะไร ฝากระโปรงเงี้ย คือรถพวกนี้มันตามสภาพนะ มันไปตามกาลเวลา แต่ถ้าคนหาใช้มันคุ้มอยู่นะ ให้ดูสีรอบคัน ผมก็ดู ผมก็ว่ามันนม เนี่ย นะ รถมันใช้ได้อยู่ รถมันยังบางๆอยู่นะ มีแม็กไลเนอร์ มีคอก เนี่ย นะ ก็น่าจะเป็นรถคนไร่คนสวนเนี่ยแหละ เนี่ย นะ สีรอบคันก็ประมาณนี้แหละ มันก็จะมีบ้าง ปองแปงปองแปงนะ ทีนี้ลอกก็ลอกไปนะ แต่สภาพเนี้ย ถ้าเอาไปลุยก็อีกนานอ่ะ โครงหลังคาก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ ถือว่าตามสภาพมันนะครับ ลดราคามอไซค์นะ อ่ะ ดูภายใน ภายในพอดูได้นะ ไม่น่าเกลียดอ่ะ มันตามสภาพมันมีนู่นโบหน่อยฝั่งนู้นนะระบบไม่มีวิทยุไม่มีฟังนะ แต่แอร์เขาเย็นนะ เขา present มาเลย แอร์ผมเย็น โอเค แอร์เย็น ผมก็ไม่ว่ากัน แอร์เย็นก็แอร์เย็นแต่แอร์มันเย็นจริงนะ ก็ยังถือว่าเป็นข้อดีไป เผื่อคนเขาอะไรเขาสวนเหนื่อยๆมานะ ก็จะมีปูดนิดๆหน่อยตามซอกนี่TFR ชอบเป็นนะ มันไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่ได้รถไม่ได้โดนไม่ได้อะไรหนักๆมานะ แต่อย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยมันมียางที่จะรองรับน้ำบางทีน้ำที่มันรั่วมาขังอย่างนี้ เป็นประจำ เป็นทุกคันนะ ก็ถึงบอก TFR ถ้าตรงนี้ไม่สวยนะ ทำยังไงก็ไม่สวยแต่รถแม่งเนี่ยดูง่าย TFR จุดตายมันอยู่นี่เลย เนี่ย หัวสวยไม่สวยนะ มันจะมีขีดของมันอยู่นี่อันนี้คมกริบเลย แต่รถเคยทำสีมาแล้วนะ จะบอกไม่เคยทำไม่ได้นะ แผงหลังคาถือว่าใช้ได้นะ ลดราคาประมาณนี้ แผงประตูฝั่งนี้สวยหน่อย ไหลมา ผมก็มาดูคัสซี คัสซีมันสวยเว้ย ผมนั่งมองนะ เนี่ยคัสซีมันอะคัสซีมันตอนแรกผมคิด โอ้ยยังไงมันก็ต้องมีนี่มั่งเหรอวะ ต้องมีผุมีอะไรว่ารถสภาพเนี้ย เพราะอย่างนี้ยังมีผุเลยตรงกระบะเห็นไหมแต่ว่าตรงชายน้ำพวกนี้เขาไม่ถือกันนะ รถเขาอะไรเขาสวนเนี่ย แต่โดยรวมคัสซีสองฝั่งผมว่าไม่ดี เนื้อเหล็กยังดี เอาไปทุกของมันยังใช้ได้อีกนานนะ <coughs> เนี่ย แห้งแกกเลย นะ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแม่งใช้ได้เว้ย เพราะส่วนใหญ่ TFR หูตรงเนี้ยมันจะต้องผุจำไว้เลยนะ คนเล่น TFR นะหูตรงนี้ดูให้ดีนะ ว่าเขาออกพอกมาหรือยังไอ้นี่ไม่ได้พอกนะ ของเดิมมันเลยนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง เคยเรียกว่าอะไรอ่ะ ยางเนี้ยหมดสภาพ น้ำมันไหลเขาก็เอาซิลิโคนมาป้าย นะ แล้วก็จะมีตรงนี้หน่อยเมื่อก่อนอาจจะเคยผุมาก่อน นะ ก็เคยพูดง่ายโป๊มาแล้ว สีมันเลยแตกทำนองนี้นะ เนี่ยมาประมาณนี้ ก็ไม่ถือลดราคานี้นะครับ พอมาเห็นไม้อ้าวไม้สองหลุมแล้วนี่หว่าค่อนชั่ว ก็ยังได้ไม้สองหลุมนะ ก็ยังถือว่าโอเคไป ไอ้นี่มันอย่างว่านะ มีมั่งนะ หาใส่เอา เนาะ นี่คัสซีข้างหน้าก็แห้งแกกเลยนะ คัสซีมันได้ไงผมถึงแบบเว้ยนะรถอาจจะมีนิดๆหน่อยๆผุบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติโอ้โหก็ดูสภาพ แต่ว่ามันไม่ได้ผุเละเทะไง อ่ะมาไหลมาที่ ห้องเครื่องนะ มาดูห้องเครื่อง ผมบอกแล้วนะ จุดสำคัญของ TFR เนี่ย จะใหม่จะเก่ายังไงไม่รู้ ตัว C เนี่ย ตรงนี้เรียกตัว C นะ ตัว C ต้องคมชัด นะ ไม่มีปูดไม่มีโป๊ะนะ ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นมันไม่คมแบบนี้ อันนี้คมชัด ผมชอบตรงนี้แหละ ที่ซื้อรถคันนี้นะ เครื่องมีพ่นนิดๆ มีไอนิดๆ แต่ถือเป็นเรื่องปกติมันแล้วล่ะนะครับ อายุอานามมาขนาดนี้เครื่อง 87 ด้วย นะ ซุ้มไม่ยุบไม่ย่นนะ คานหน้าเนี่ยเดิมแต่มีโดนมานะ มีไลท์แล้ว แต่ว่าเพจมันยังอยู่ นะ แล้วเพจไม่ยับ อาจจะมี โดนมาจิกมันเนี่ยนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่ารถขนาดนี้อายุขนาดนี้ไม่ถือกันแล้วนะครับ เข้าไม่ลึกแน่นอน พอดูจากซุ้มเนี่ย ผมก็ดูจากซุ้มเป็นหลัก ยิ่งเป็นซับในพวกนี้ยิ่งเดิมเลย มองง่ายเลยเนี่ย รูมันคมชัดเลยเห็นไหมรูตรงโลซี นะ เครื่องถือว่าดีเลย นะ เครื่องเขานี่ถือว่าใช้ได้นะ ผมก็ไม่ยอมมันนะ ว่ามันอายุประมาณอานามประมาณนี้ ก็แต่รถไม่มี power นะ ผมก็พยายามดูราคาอย่างนี้เผื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ในช่องใครหาไปเข้าไร่เข้าสวนกัน ก็จะได้มีนะครับ ก็พยายามนั่นแหละ หานะครับ <laughs> ทำไปทำมารถกลับมาหาเรานะครับ เนี่ยทำเป็นล้อเล่นไปนะคอจิ้งหรีดที่เดิมเลยนะ เห็นไหมสติ๊กเกอร์ในเดิม เนี่ย mark มิดองมิดอาร์คมชัดนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะทำไมถึงซื้อมันนะครับ รถคันนี้ทำไมถึงซื้อเขานะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องก็สตาร์ทง่ายนะ แต่ว่ามันจะดังหน่อย เครื่อง 87 มันจะดังนะครับ มันไม่เหมือนเครื่อง 90 เนี่ยมังกรนะครับ ติดแล้วขอให้เด้งแบบนี้สู้มือแบบนี้ ผมว่าโอเค ไม่ดำไม่พ่นนะ แต่มันมีบ้างแหละนะครับ ที่มีไอเป็นเรื่องปกตินะ เครื่อง เนี่ยแล้วเครื่องมันแห้งแกกเลยนะ ผมต้องบอกเฮ้ยรถคันนี้มันก็เขาก็มีดีของเขานะครับ มี พูดง่ายๆมันมีจุดเด่นมันก็มีจุดด้อยนะครับ เครื่องดี เครื่องยังใช้ได้ผมสภาพนี้ผมว่ายังใช้ได้อีกนาน นะยังใช้ได้อีกพักใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะขายเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า เปิดราคาไปก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อ FC คนไหนดูเดี๋ยวหาไม่ทันอีก 49,500นะเปิดไป 49,500 แล้วกันนะครับ 49,500 นะครับภาษีขาดเดือนนะ ต่อภาษีปีหนึ่ง1,000 กว่าบาทเนาะ ก็ใช้ไปนะครับ ขาดไปรู้สึกจะเมษาปีนี้แหละนะครับ
24 เมษายน 68
ก็ต่อไปก็ไปใช้ไปเมษาปีหน้าแหละนะเปิดราคาไปเบาๆก่อน 495 นะครับ ไม่ถึง 50,000 นะครับรถก็เอาไปเข้าไร่เข้าสวนได้ไม่เวอร์นะ น่าจะปี 90 คันนี้ผมยังไม่เห็นเล่มเหมือนกันแต่น่าจะปี 90 ไม่ต่ำกว่านี้นะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ จนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรไปซื้อรถอะไรกันนะครับ ตามกันไปดูนะครับ แต่รถคันนี้เขามา ขายผมยันหน้าบ้านนะผมคุยเรื่องจริงมันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวิ่งออกไป ก็ผมก็มารีวิวให้ดูตามไอ้นี่ไปตามสภาพมันไปนะครับ แล้วรถพวกนี้อย่าไปคิดเยอะนะครับ ใครหาเข้าไร่เข้าสวน ขอให้เครื่องดีก็ซีดีไปก่อนนะ แล้วก็รถไม่โดนหนักมาไม่อะไรมา อย่างน้อยโครงสร้างมันดีนะครับอ่ะคลิปนี้มันจะยาวแล้วยืดยาวแล้ว
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove.
เอาไว้เท่า นี้ก่อนจนกว่าเจอกันใหม่คลิป หน้านะจ๊ะสวัสดี
I gotta take what I hate and finally make a move.
จ้า
I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets.